นี่บทผมจริงๆเหรอครับ
เออเออนั่นแหละ ไปไปยืนตรงนั้นเลย เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตากล้องมาถ่ายคลิปนะ ตากล้องตากล้องมาช่วยถ่ายคลิปเลย ตอนนี้เลย โอเค พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง
อ่า สวัสดีครับทุกคน ที่ผ่านมาเนี่ยต้องขอบคุณจริงๆนะครับ สำหรับ ห้าสิบซับ ห้าสิบกว่าซับแล้วตอนนี้มั้ง น่าจะ ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณที่ผ่านมาด้วยที่ดูคลิปของผมทุกวันนี้ ขอบอกเลยว่าซึ้งใจมากๆ <laughs> ก่อนนะ ขอบคุณสำหรับที่คอยดูผมทำคลิปมาทุกวันนี้ และดูผมจนถึงทุกวันนี้นะ พูดอะไรของกูวะเนี่ย เออ ก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะ ขอบคุณจริงๆ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ห้าสิบ กว่าซับที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณจากใจมากเลย และอย่าลืมกดกันเยอะๆด้วยนะครับ กดซับด้วยนะครับ โอเคไหมครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่ติดตามมาตลอดเลย แล้วก็มาดูผมทำคลิปทุกๆวันนี้ ขอบคุณจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ